อ่ามาอีกแล้วประเพณีร้านพี่พงษ์
อ่าแกะแกะบล็อกใหม่นะครับวันนี้
วันนี้ Gcp ศูนย์ สอง ออก
จี พี ศูนย์สอง
ก็สุ่มสักสองบล็อกลุยครับ
ลุยเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลา
คราวนี้ ผมบอกเลยว่าคนนี้ฉายา
ฉายาอะไรฮะ
มือเทพ
อ๋อ
มันหยิบทีไร จี อาร์ ทุกครั้ง มันเปิดคาตันเองเลยแล้วมันก็หยิบเองเลย
อ๋อ
สถิติกี่ครั้งซ้อนครับ น้องเนครับ
สอง
สองหรือสามนะ
เฮ้ยไม่ไม่
น้องเนบอกได้นำอ่ะ
ถ้าเลือกบล็อกอะสี่
เน่
เน
เริ่มคุยแล้ว
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แม่ง
เดี๋ยวเรา
ดูการ์ดนะ
เอาเลยลุย
ระหว่างระหว่างรอ
ครับในกล้อง
อ่านี่
อ่า
อ่าตัดไปแยกซอง
ระหว่างรอเดี๋ยวเราโฆษณากันเองไม่เป็นไร
นี่หนึ่งหนึ่งบล็อก ได้มาสองตัว
ได้อันนี้แถมมันคืออะไรเนี่ย
อ่ะถือดิ
มันคือนารุคามินะครับ ตัวนี้เป็นเกรดสามเคาน์เตอร์สอง
เก่งไหม
เกสซี่ของเกนเนครับ
เก่งไหม
โอ้ย
ได้สองใบ
ได้สองใบ
แต่ไม่ฟอยนะครับ
แต่ไม่ฟอย ก็ถือว่า
อ่า
ก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ก็ตีเลย
เกสซี่เกนเนสองใบเลยครับ
อ่า
อ่าแยกแยกแคนให้พี่ด้วยเหมือนเดิมมั่วกันเหมือนเดิมแล้วครับพี่
อ่านี่
ลุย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 
เฮ้ยสวยสวยสวย
ใครรู้ skill ก็ว่ามาเลยนะครับ
อ่า
ช่วงที่มันแกะไปแกะมาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมารวมดูอีกทีไหม
วันนี้ มีออกอีกสองตัวครับ อ่าช่วยกันถือคนละข้างหน่อยดิ
อ่าไม่เป็นไรในมือผมมีสองอย่างละสองอยู่แล้วพี่
อืม
อ่านี่ครับ
นี่
ที ดี ศูนย์ จี ที ดี ศูนย์สาม นะครับ Neo Nectar นะครับ แล้วก็จี
กับ
ที ดี ศูนย์สี่ นะครับ เป็น
เอาคอฟอ ส
Aqua Force นะครับ ก็
เนาะ
พิเศษมากๆเลยครับ ก็คือสองกล่องเนี้ยจะมีแถมนะครับ ก็คือเป็นเกรดสี่นะครับ
ชัวร์ๆเหมือนกันทุกกล่อง
ชัวร์ๆทุก อ่าเกรดสี่นะครับ
เหมือนกันทุกกล่องได้นี่
ของโกพาลาดินนะครับ ของ Oracle
นะ
Shadow ก็มี
อ่า
แล้วก็นูบาธามะนะครับตัวนี้คือได้ชัวร์ๆครับ
อ่าแล้วจะ แล้วจะสุ่มฟอยล์อีกหนึ่งใบ
จะสุ่มฟอยล์นะครับ ตอนนี้คือ
ไหนดูซิเมื่อกี้ได้ข่าวว่าพี่บอลแกะมาสี่กล่อง
อัน แกะมาสี่กล่องนะครับ ได้อความาอควาฟอสมาสามใบ แล้วก็มีสุดเจ๋งหนึ่งตัวเมเมลตอมนะครับ แล้วก็นอกนั้นเป็นเป็น
อ๋อ
first strike ได้ อ่า
อืมอ่ะเรามาดูกันเนี่ยมันนัวกันข้างล่างมี
มาดู
จี อาร์ ป่ะไม่รู้
โอ้ยบล็อกนี้มีคิฟอยล์ด้วย
ดูสไตล์หน่อยครับพี่
แยกแคน
ดูสไตล์หน่อยพี่ดูสไตล์หน่อย
ได้ เอสพีแยกออกมาเลย เอาแยกช้ามีตัวไหนเก่งบ้างเนี่ยน้องกระหลัว
ดูคีฟอยล์หน่อยเดี๋ยวพี่
ก็มีเกรดสี่เกนเนเจอร์ครับตัว นี้ครับที่เก่งที่มันออกมาใหม่ครับ
ทำอะไรได้พี่บอลจัดการอ่านให้ฟังสิ
ขอดูหน่อยขอดู แมกนาเกล เลือกการ์ดที่ชื่อ เลือกเลือกตัวมันนี่แหละใน G Zone นะครับเขาหนึ่งแล้วเลือกตัวมันหงาย จากนั้นก็ถ้าใน G Zone มีหงายสองใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ไม่เกินสองใบ ได้แอดบวกสี่พันแล้วก็ได้รับความสามารถ ถ้า อยู่ในนี้โจมตี vanguard และมีพลังสองหมื่นหรือมากกว่า จบการต่อสู้นะครับ คู่แข่งไม่สามารถ call เกรดหนึ่งมาการ์ดได้
โอ้สองหมื่นขึ้นไปเนี่ยมันถึงอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ
มันมันเอาตีนมาเหยียบหน้าเกรดสาม
มันปั๊มได้นะ
แล้วก็เกรดสี่นารูครับ ที่เก่งแล้วก็ตัวรีเจียนใหม่ของนารูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก่งป่ะ
อ๋อ
โอ้นี่คนขี้โม้ไม่อยู่ด้วยแม่งไม่มีใครมาพูด skill เลย อ้าวน้องกระหลัวรู้ก็ว่ามาเลย
มันบอกว่าเมื่อแวน
เก่งเอาตัวเจ๋งๆพอเอาเลือกตัวเก่งๆมา
ตัวนี้บอกว่าเมื่อทำการรีเจียน
อ่า
limit break ละมันสามารถ
เฮ้ยดูกล้องไหมไอ้กลัว
เลือก เลือกเลือกหนึ่งใบครับที่อยู่ช่อง vanguard เดียวกับมัน
อืม
สามารถใช้ skill โดยไม่จ่ายค่าคอร์สได้
โอ้โห
โอ้
ก็เลือกเวอร์มิเลียนทำให้ตีแถวหน้าได้หมดเลย
โอ้นี่แค่อะไรนะอีกทีดิ
นารุคามิครับ
นารุโอ้ไม่จะเสริมไปถึงไหนอ่ะ
อยู่ในเคียง
ครบบล็อกแล้วใช่ไหม มีเอส
ครับยัง
พี กี่ใบ
ยังแยกไม่เสร็จเลยครับ
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอช่วยแกะเลยสองคนเลยอามา
แล้วเกซี่เนโอครับที่ไม่ใช่
เดี๋ยว
จี อาร์
จี อาร์ นี่ตัวเดียวกับตัวเมื่อกี้ป่ะ
ว่าครับเป็น
อ๋อเป็นตัวต่างหากโอเค สงสัยว่าจะเสียสถิติแล้วครับ
S
ไอ้มือมัจจุราชเนี่ย
เอส พี กองไหน
ฮะ
เกเนเจอร์อยู่ไหน
เอส พี กองไหน
เอาไม่แยกแขนก่อนแยกแขน
อ๋ออยากแคนนะ
ขอขอ
แล้วก็เกซี่ตัวใหม่ของอควาฟอสครับ
เอสพีแยกออกมาเลยดิ เอส พี แยกออกมาเลย
นี่ครับเกซี่ตัวใหม่ของอควาฟอสเป็นเอส
เกต
พี ด้วยครับแลมบอส เมื่อแวนตีตัวนี้สามารถลุกเดกการได้สองใบแล้วพลังบวกหมื่นครับ
ตัวเนี้ยเหรอ มันแคบเว้ย
กว่าไม่มีเกียร์ด้วย
เอาไปวางบนโต๊ะ
มารู้ไหนวะ
อ่าย้ำนะครับออกแล้วนะครับ ซี พี Gcp02 สอง
แล้วก็มี วีไอเคเลเมนต์นะครับที่ออกมาตัวนั้นที่
เคเลเมนอ่ามาอีกแล้วอ่ามาน้ำไม่ต้องหากันแล้วครับ
มีขายแล้วครับ
อยู่ในนี้นี่เอง มาต่อรองกันได้นะครับ โอ้มาน้ำนี่ปิดเกมใช้ได้นะ
รอยอนไปไหนวะ รอยอนนี่นี่เนโอนี่มันเนโอ
เอา speed หน่อย speed กันหน่อยเร็ว
รอยอนนี่ นารุอยู่นี่
นี่ก็นารุ
หืม อะไรนะ
เนโอเนโอ
เด็กเทคนิค
เนโออยู่นี่ เกนเนนารุ เนโออ่ะแล้วนารุ เป็นดีจีของนาของเนโอ
เฮ้ยบอกมัน
เกซี่เกนเนอีกแล้วทำไมเกซี่เกนเนออกเยอะจัง
เฮ้ย
กำลังแยกอยู่
เฮ้ย
พอพอ
แม่ง
เกนเน
เงียบเชียบเลยครับเฮลเฮล อ่ะพี่ไม่รู้ skill ด้วยด้วยเนี่ยบอกตรงๆเลยตอนนี้
เฮ้ยจี อาร์ จีอาร์ บล็อกนี้ยังไม่ออกครับ
ยังไม่ได้ดูอะไรเลยครับเนี่ย
โอเคครับแยก
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับบล็อกหนึ่ง
อ่ะดูว่า clan นี้ออกเท่าไหร่ว่ามาเลยชื่อ clan
นารุคามิครับ
นารุคามิกี่ใบนับ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดครับ
บล็อกนี้นะนารุสิบเจ็ดต่อไปเลยด่วน ทำเร็วๆอย่าให้เจ็บ
ในเมกา
เนโอสิบเอ็ดครับ
เนโอสิบเอ็ด
สองสี่หกแปด
<laughs> อันนี้ยิง
สิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปดสิบยี่สิบครับเกเนยี่สิบครับ
เกตเนเจอร์ยี่สิบ มันนับช้ากันจริงเว้ยพวกนี้สองตัวนี้
รอยัลแปด
รอย่าเปียด แปดใบเองนะเราย่า
อควาฟอสสิบสามครับ
อะคอฟอสสิบสาม แล้ว เอส พี ไม่ได้แยกกันนะ เอส พี อ่ะ
เดี๋ยวแยก เอส พี ให้เลยครับ
โอ้โหบอกให้แยกไปเลย
แยก เอส พี ครับ
เกียร์สิบเอ็ดใบ
เกียร์สิบเอ็ดใบ
มาช่วยแยก
ไอ้เกียร์มีตัวเก่งๆไหม
คิดว่าน่าจะตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เก่งวะ
ใช่ตัวนี้บอกเอฟเฟกต์เลยดิ
ทำอะไรได้
ผมไม่รู้อะ
อ่านดิอ่านแล้วบอก
อ่านเลยอ่านดังๆเลย
บอกว่า
อ่านดังๆ
มาเป็น vanguard skill เอ ซี ที นะครับ
ดังๆ
บอกว่าเลือก rear guard ของคนหนึ่งใบนำไปวางไว้ใต้
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
เลือก rear guard ของคนหนึ่งใบนำไปวางไว้ใต้กอง การ์ดคนค้นหาการ์ดที่มีเกรดสูงกว่าหนึ่งเกรดของ unit ที่เลือก ขึ้นไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคน call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคน เลือก unit ของคุณตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าในช่อง G zone ของคุณและ unit ทั้งหมด นั้นที่เลือกได้รับบวกสามพันจนจบ
เออ
turn
เสร็จแล้วเหรอ กูหลับไปแล้ว อ้าวพอแล้วรวบไม่ต้องหาแล้ว จี อาร์ เอส พี ไม่ต้องแล้ว
ไอพีสี่ใบครับ
สี่ใช่ไหม
สี่ครับ
อ่ารวบกองบล็อกใหม่มา ทำให้เร็ว เอากินเลยกินเลยคนนึงเก็บใส่กล่องไว้ก่อน นี่ด้วยนี่ด้วยตกลงนี่ได้ K กี่ใบ
เคใบเดียวครับ
บล็อกนี้ K หนึ่งใบนะอ่าโอเคเก็บ
ยาไม่ออก
อันนี้ก็ของบล็อกนี้อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ในกล่องด้วย
แล้วก็เหมือนเดิมนี่
อ่าลุยช่วยกันแกะช่วยกันแยกได้ เอส พี แยกออกมาเลย เอส พี มันน่าจะสุ่มอ่ะเรา เราไม่ต้องไปรวมแข่งก็ได้ เอส พี มันสุ่มน่าจะสี่ถึงห้าใบอ่ะบล็อกหนึ่งอ่ะ
เกเน่เดียว
ตามสันดานของคิดคิด
เกเน่นาโร
หยิบทอนมีสิบบาท
เฮ้ยยาวย่อจริง
ถอนให้มันด้วยอ่ะถอนให้
โอ้ได้ตัวนี้มาเยอะ
ตัวถ้าน้องกลัวครับเจอตัวเก่งๆดึงมาอ่ะหัวเราะอ่ะไม่มีไม่มีกะนะอ่ะน้องกลัว น้องกลัวเจอหยิบออกมาเลยนะอ่านให้ฟังเลย ให้น้องเนเกะแกะไปมือมือมือพญายมเนี่ย
ไม่พยายาม
กากแล้ววันนี้ยังไม่ออกแล้ว เอส พี ไอ้ ทีอาร์
พี่
มึงอะ
แล้วก็เคบิซ่าอีกตัวครับ
ใบเดียว
ทำอะไรได้ว่ามาเลย
ตอนนี้บอกไอ้คาบาสหนึ่งง่ายตัว
ตัวไหนวะ
บิซ่าบิซ่า อีกตัวครับได้อีกตัวแล้วครับ
อืมเรารู้อยู่แล้วเอาโอเค
ตรงนี้แกะยากเว้ยจีอาร์แน่เลยกว่า
เอาได้หนึ่งบล็อกตัว
ไม่มี
แหมวันนี้ทุลักทุเลเหลือเกินทำตอนเย็นโรงเรียนเลิกเนี่ย
อ๋อ
ของพี่ก็เต็มร้านอยู่เลย
มีเกสซี่เนโออีกตัวครับ พี่กิวครับ
ทำอะไรได้
ตอนนี้บอกว่า หงายตัวเอง
โอ้โห ผมว่า
ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone ของคุณมีสองใบหรือมากกว่า
มีสองใบมามีสองใบขึ้นไปได้อะไรอีก
เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ
จนนี่เรา
unit นั้นได้รับความสามารถใน turn คุณ unit ทั้งหมดของคุณ
มันมันแข็งอยู่
ได้รับบวกสองพันตามจำนวน unit ของคุณที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้
อืม
มันไม่ลง ลงไหม
แค่อะไรวะเนี่ย
เนลเนกต้าครับ
เนโอนะ
มันแข็งเว้ย
จี อาร์ ไม่ออกจริงอ่ะพี่เน
จีอาร์ จี อาร์ อดแหลกกับมึงงานเนี่ย
แต่กว่าเรายัง
เดี๋ยวจะปลดมือขวาพญายมทิ้งแล้วมึงเดี๋ยวก่อน
พี่พี่จะได้เลิกทำงานแล้วนะพี่
มืออสูรล่าปีศาจ
ปกติเรา จี อาร์ ทุกคน จี อาร์ ทุกบล็อกไปไหนพี่ ถอยยัง
วันนี้พี่ไม่ได้ร่วมแชร์เลย
งานนี้บอกตรงๆเลยว่าพี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าคัตตันหนึ่งออก จี อาร์ กี่ใบ
แวนฟิชเชอร์เป็นผ่านไมค์ของนารุครับ
เมื่อกี้มีเด็กกระโปกกระโปก เปิดบล็อกแรก มันซื้อซองเดียว ออกไปเลย บล็อกนั้นไม่มีใครตัดพี่เลย
แต่พอละ เมกาเกียร์
ไปไหนแล้วไอเด็กกระโปรงที่ได้จีอาร์กลับไปยัง เอาไปขอ จี อาร์ มาดูดิ
ขอดูดูเราจะได้เราได้บ้างเออ
อืม
ไม่เอา เอาตัวมา
แลมบอส
นี่ตัวนี้เลยถอดซองออกดีกว่ามันสะท้อน
นารุ
พี่ จี อาร์ ยังไม่ออกจริงครับผมเสียแล้วนะพี่
เฮ้ย ของวันนี้มันมีขึ้นมีลง
นี่เด็กกระโปรงมันได้ไปใบหนึ่งเมื่อกี้นี้ นี่ไปจิกมันมาเดี๋ยวจะไปคืนมัน
โอ้โห
โอ้โหแม่งสวยงามเว้ย
โอ้สวยงามอยากได้บ้างจัง
จะออกไหมเนี่ย มันทำอะไรได้เนี่ยน้องกระหลัวอ่านสิ
เข้าบัสหนึ่ง เข้าบัสสามพี่ครับขอโทษครับ
เขาจะบาสสามเลยเหรออ่าได้อะไรอีก
เลือก เลือกรยูบิตของคุณจากห้าใบจาก drop zone ของคุณ
จากดอกห้าใบ
นำใบเรียงไว้บนใบบนสุดของกองการ์ดคุณ
โอ้เราเลือกเรียงเลยเหรอ
แล้วเลือกที่การ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเมื่อโจมตี vanguard เลือก vanguard
ก็ช้าๆอะไรนะ
เมื่ออยู่นี้ตี vanguard
อืม
สามารถจ่ายห้าคอร์สถ้าจ่ายเลือก rear guard ของคุณไม่เกินสองใบ ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับที่เลือกนั้น ชื่อละไม่เกินสองใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำกันจากนั้นสลับกองการ์ดคุณ
อ๋อสลับก็ยังไม่เราเรียงไม่ได้เดี๋ยวถ้างั้นนะ
ใช่ครับ
เรียง trigger อะไรไม่ได้นะ
ใช่ครับแต่
แหมนึกว่าเรียงได้เป็นแม่มดเป็นแม่หมอดูเลย
อันนี้ เอส พี
ไอพีแยกออกมา
นารุเกียร์
อันนี้ก็ เอส พี
พี่นี่ จี อาร์ ไม่ออกจริงอ่ะเอ้ยหมดแล้ว
เดี๋ยวแค่นี้
เหลืออีกสองสามซองนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้ก่อนเรายังมีรุ่นอยู่เว้ย
สองสองปรับเปิดพร้อมกันเลยปะ
เออ เออคือไม่มีแน่เลยมึงงานนี้
ไอพี่บง
อ่ะ
ไอ้พวกมันไม่ใช่
อาจีเอาไว้นะ
เอาเร็วๆแกะเลยเสียเวลา
ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่ คืออะไรคือ
อ่ะเอารูปไปดูก่อน ของเด็กกระโปรงเมื่อกี้นี้
ชีวิต ทำไมเป็นอะไรกันจีอ่ะ
มันชื่ออะไรนะน้องปื้มใช่ไหมน้องปื้ม
พี่ครับ จี อาร์ มันไปไหนครับ
เอาแยกออกมาแยกแคนมา
คุณเราต้องดูกอง
ได้กี่ใบ
จะเหลือไหม
นี่นารุ
ไม่เหลือแล้ว เอาเร็วเร็วมันเลยเวลามาเยอะสิบสองนาทีแล้ว
นารุนารุไป
เอาอันนี้นอนรู้ไง อ่า จี อาร์ ไม่ออกครับ
เอาเร็วแยกแคนมานับเลย
รอยอน เนโอ
รอย่อแปดใบครับ
เราย่อแปดเท่าเดิม
อันนี้เนโอ
มันมันมีหลายกองอย่างวะเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นแคนของใคร
เอสพีแยกออกมา เอส พี มาไว้ที่พี่
โอเคครับ
เอส พี อยู่ไหน
หา เอส พี กัน
อ้าวไม่ได้แยก เอส พี ไว้เหรอ ทำงานสองรอบอีกแล้วงานนี้น้องกระหลัวจริงๆ กูเรียกมึงกระหลัวดีแล้วเอี่ยม เอา
เอ พี
เอาเร็วหน่อยเร็ว
อ่ะครบละสี่ใบ
ครบแล้ว
เอส พี กี่ใบ
สี่ใบครับ
สี่ใบ
เดี๋ยวนะ เอส พี ตรงนี้ได้สี่ใบใช่ไหมมือเดียวหยิบยากจัง
อันนี้เกต
อ้าว เอส พี สี่ใบเหมือนเดิมแสดงว่าบล็อกหนึ่งน่าจะสี่แล้วล่ะ ตัวทุกทีก็สี่ถึงห้าเนี่ยแหละเอาต่อเลยต่อไปแคนไร
แล้วก็เนโอ
เนโอกี่ใบ
แปดใบครับ
ไม่ใช่นะบอกอันนี้ด้วย
อันนี้ไปเป็นรวมทั้งหมดสิบสี่ใบครับ
เนโอสิบสี่อ่ะเร็วมีคนมาซื้อของพี่แล้วไปไปรับตังค์ดีกว่า
รอยแปดนับแล้ว
แปดรอยย่อแปดนับแล้วเอาต่อไป
เกตนับยัง
นารุสิบห้า
นารุสิบห้า
เกยังไม่นับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองอควาสิบสอง
อาคอสิบสองอ่ะมาซื้อที่ร้านพี่ได้นะครับซองละสี่สิบบาท
เกตในสิบเจ็ดครับ
เกณฑ์ในสิบเจ็ดถ้าซื้อยกบล็อกพี่ขายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เกียร์เก้าใบ เกียร์เก้าใบ
เกียร์มีเก้าใบเออพี่ลืมเอา เอส พี มาให้ดู เออมันมี เอส พี ออกมาด้วยวันนี้แล้วมีเกรดสี่โอเค เอ่อจะดูให้ดูเลยดีไหม
ฉายาหัดพี่
อ่าโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าแล้วนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮียอะไรเนี่ย